สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ตอนเช้าในมื้อนี้น้องพางกับไอ้มาร์คก็ได้มาเอาหน่อไม้อยู่หน้ายายแดง น้องพางถามยายแดงว่า หน่อไม้อยู่หน้ามีบ่เพิ่นว่าแบบพอมีอยู่ว่าซั่นก็เลย พากันมาเอา ว่าสิเอา ลำมันไปปลูกแหน่ ไปปลูกอยู่นาแล้วก็สิมาเอาหน่อไม้ เพิ่นว่าบ่มีพอได้กินอยู่ว่าซั่น น้องพางก็เลยชวนไอ้มาร์คมาเอา มีผักบุ้งบ่อ้าย
งาม
ลุงมัดว่าหยังน่ะลุงมัด
อ้าผมยอดผักบุ้งไหม งามดีแท้ล่ะ ผู้หน่ายอดมันไหม
ครับงามเนาะเดี๋ยว
อ้า แต่สะอ่อน
ปีดอกว่าที่แรกกัน มันสีตัว
ไอ้ยอดผักบุ้งไหม
เออ
ตำใส่ข้าวปุ้นเนาะ
เออ
ลวกตำใส่ขนมจีน ไม่แซ่บดี
เดี๋ยวท่านเด่น ท่านเด่นวันเขาถึง
วันนี้เขามาไกลมา ไอ้มาเป็นคนนำหน้า
ครับ
ไป
หาหน่อไม้ไปปลูกครับพี่น้อง
แมน
เอาไปปลูกไว้เอา
เราจะเอาหน่อมันไปต้ม กินกับตำบักหุ่งว่าซั่น เอาไปได้มานี่โดนแล้วน้อยเนาะ
ฮะ
เป็นเดือนแล้วเนาะ
เดือนละกี่
เพราะว่ามาตั้งแต่หน่อไม้เห็น
พูดนะ
ว่าท่านออกใช่ไหม
แล้วเข้าไป
มาตั้งแต่เอาแหนงมันพูดไหม
ลาวกับยาเดือนเนี่ยเป็นเดือนกว่าแล้วนะ
แมน
มันฮอด2 เดือนแล้วบ่
ประมาณนั่นแหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาโดน
เอาผักบุ้งไหม
งามเนาะ
เออขาว ขาวแล้วเสียดู
เอาพี่ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่ขาด
เอา ขาดไปโรงเรียนมาสั่น
มันเป็นหยัง
มื้อนี้ขี้คร้านเลยบ่ไปมื้อใดมันพุ่นล่ะ
อ๋อ
โอ้คนละพังด้วย
ยาวมาแล้ว
แค่ยอดนี่แมงแข้งก็มีวะ
นี่อยู่บ่ลุงมัด
นี่แมงแข้งเลย
แม่แข้งขาเหย้า
เออ
มันกินได้อยู่บ่
ได้
มื่อนี้บ่ต้องการแหนงต้องการหน่อใหญ่พุ่นนะสำหรับดิบ่
ปาดโถ คือต้องให้
จัดการเอาเลย
จังซี่แหละพอดีแซ่บนะยาวหลายมันก็ต้มน้ำจืดหน่อย
เห็นบ่
ก็บ่หาเขาแบบว่าผัง
หน่อไม้แม่กำลังขึ้นไอ้ กำลังขึ้นพุ่นนะ
ลงมัดดีบ่
นี่เด้ป้าผังนอหนึงเนี่ยงามเลยนอเนี่ย
พุ่นน่ะ
เออกำลังงามตัวนี้ดี
เอาหน่อเดียวสองหน่อพอแล้ว
โอ้ บ่เบิดดอกกิน
หน่อใหญ่เนาะ
กูไหนอีกนอนึงอยู่ทางกู
พุ่นน่ะไอ้
คุณแม่
กำลังขึ้นไหม
สีทางนี้ว่ะ
เอาปาดหน่อไม้ไหม ได้มีดบ่พี่
ฮะ
มีดบ่
บ่ต้อง
นี
นี่
่
มันเป็นหน่อไม้แซ่บนะ
ครับผม
หน่อไม้นี่บ่พี่แซ่บ
หน่อไม้ไผ่เลี้ยง
แม่นครับ
เดี๋ยวลุงมัด
หน่อไม้อีหน่อไม้อีแต่ที่เราซื้ออยู่ตลาด
ลุงมัดสิเอานี่แหละไปปลูก
มากวนเอาหากมันได้เลยนี่อัน
นั่นน่ะต้นเป็นตอขนาดนั้นไปนั่นน่ะ
เออเอาต้องเป็นตอหั่นละ
งานที่เป็นตัวอันสีก็ยังใส่ก็แบบนั้น
ช่วงมัดสิเอาไปปลูกนี่นะ
อีกอย่างยังว่าเห็นอย่างนี้นะมันบ่มีคนอีกเห็นปะจังซี่เดี๋ยวเราซื้ออยู่ยมราชนะโล
ไม่ควรโลกบ่แห้ง
ฮะ
ตอนเราซื้ออยู่ยมราชน่ะแม่คิดก็เจ้าขายแหนงมันแม่ไอ้
เออ
เห็นก็เจ้าขายโล40หรือ80
เนี่ย ตั้งเทิงกันทำไมอันเดียวกันนี่
นี่มันเป็นแถวเลยลุงมา
เดี๋ยวมันเป็นแถว
ลุงมัดนี่ละมาปลูกกับยายแดงกับพ่อใหญ่ไส้
ป้านี่แหละ
เออป้านี่แหละปลูก3 คน เราจ้างมาปลูกตะกี้
โอ้โหเจ้าช่างมันออกไป มันออกไปนี่นะเพื่อนๆนะ
แต่ก่อน
มันออกเยอะหรอ
มันบ่ค่อยออกเขาย้อนว่าสายซุมนี้มันตันน้ำเอามาฮอด
อืม
โซลาร์เซลล์ก็บ่กล้าเปิดปัญหาฝนมาคร้านลงมาปิดอีก
อืม
มันออกไม่ทั้งเชิงเลย เห็นไหม
เฮ้ย
ทั้งเชิงยังไม่ออก ออกไปทางลุ่มหน่อเดียวเนี่ยนะ
อืม
นะคะไม่แต่น้ำไม้ดินน้ำไม้นั่น
มันท่านได้ซุ่มคักพาง
แม่นดินไม่ทันที่ชุ่มค่ะ
เกิดซุ่มอยู่แต่มันท่านได้ออก
แม่น เพราะว่าฝนหากระตกมาแล้ว
อืม
แต่ว่าน้ำไม้ยัง
น้ำมันกิมซุ่งมันออก
มันออกค่ะ
ดี แต่
เจ็บมันยากอยู่แต่ละกอไหม
เนาะ มันออกง่ายมันออกตลอดว่าแต่ซุ่ม
ปีนี้แหละว่าสิอัน ตัดเอาไปขายอันถุงละ20 บาทคือเก่า
ขายรถ
ปีกายนี่ขายว่าแม่นได้200-300ถึงบ่ขึ้นเบิดนี่
นี่ อันนี้ก็ปลูกได้แต่ผังสิผัง
ได้ปะ
นี่ก็สิตัดไปเล่านี่ก็ตัดจังซี่เลยนี่
ใช่ไหม
เนี่ยก็ยังสิก็ปลูกได้นี่
ตัดเอาไปใช่ปะ
กิน แม่น
อืม
เอาไปซ้ำได้เลยไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมีหากเด้
คุณอ่านทำไมไง
จะอ่อนเนาะ จักสิ
กำลังออก
ไปเบิ่ง ได้สิหาคน เอาตัวมัน
เอาเดี๋ยวต้องมาเอาบ้างอาทิตย์ก่อน
เอาไหน
เอาน้องใหม่ไปบักหลาย
โอ้
เอาไปเฮ็ด
เนาะ ผมก็สิกวนเอา หน่อไม้นะครับพี่น้อง นี่ เอาเป็นตองสิ
นี่เดี๋ยวว่าอันจอบบ่บาดาลจักบ่นึงละตัวสายดีแล้วว่า อันเฮ็ดให้มันสูงเบิดนี่แล้ววันสิได้กินเบิดปีด้วยว่าซั่น
เออแม่น นี่
อันที่เพิ่นเอาลงเพจเห็นไหมเพิ่นปลูกก็ไม่นี่แหละแต่ว่าเพิ่นเห็นมันชุ่มตลอดเห็นนะ
เออแม่น
มันก็ได้กินตลอด
เอาเฟียงมาปลูกมันก็ เพราะว่าดินมันสั้นได้ผางมันเลยนั่น มันเก็บ
ทางนี้มันเนินด้วยค่ะ
เออคันเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องไว้ก็ดีมัน
มันด้วย
เป็นสั้นเป็นสั้นพัก หน่อยซุ่มนี่
อ่อนอีกหรือไม่นะ จืดไว้
มันเห็นอยู่ของบ่เห็นมันไฟ
เห็น
ตอนนี้เราก็จะไปเก็บหน่อไม้
นี่นะครับ
บอกพี่เป็นมือกลองให้ เอ้าหมามันไปใส่เสื้อลายตัว
อัน หามาเลี้ยงมันหลาย
บ่ได้เอาเสียมมานำอ้ายน่ะ
คือบ่หักกระโดดบ่พัง
หักเอาเลยติ
แม่น
มันยาวเลยเนาะ ตัวยาวก็ยาวละ อึ๊บ โอ้โห
ใหญ่โพด
โอ้ยหนักไง โอ้ย สองโล นี่แต่หน่อยยาวเลยนะพี่เนาะ
แม่นครับ พุ่นน่ะ
เพิ่นหากะเอาอะนะ
มาผางอีกหน่อหนึงอยู่ทางสวนนะครับ กำลังพอกินเลยหน่วยทางพุ่นน่ะ
นี่เหรอ
แม่นครับ
แต่ต้นใหม่ปะ มันยาวหลายมันจะ ต้มน้ำจืดเลย
แม่นครับ ต้มน้ำแต่ละเที่ยมัน3-4น้ำพุ่นพอส่วนจืดให้
มันบ่มีคนมาเอาดุมันก็เลยยาวไว
แม่นครับ
โอ้อ่อนแท้หน่อย โอ้แน่นเลยพี่
ออกยากยากน่ะ
เน้นเลย
แม่นครับ
เสียมซับนะเลย
เงินยายแดงอยู่ดอกเลาสับจั่งใดวะเอาบักหลาย
เอายังซับ
เลาอั่นเอามีดมาดวงเดียวดวงน้อยน้อยน่ะ
เอาพอแล้วสามหน่อ
เอาบ่ฟังปิดกล้อง
ตอนนี้เราก็ได้หน่อไม้มาแล้วสามเอาอยู่สามหน่อ เอาบ่หลายเอาพอได้กิน มันขึ้นหลายอยู่หน่อไม้นะ น่ะ
เอ๊ะบ่ไปน้อยคือบ่เอา
ไหน
เมื่อกี้มันเห็นแวบๆอยู่แถวๆนี้
นี่ดิ หน่อมัน
มันน้อยนี่
เดี๋ยว
มันกำลังยาวเลยนั่น
ให้ ไหน อ๋อ หักได้บ่ ปึ๊บโอเค พอแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะไปส่อมไปปอกอยู่ ที่ไอ้มัดเราขุดนะ เอาต้น หน่อไม้
อันท้อยแขนอยู่
มันอยากเป็นคนมาใหม่ ออกมาใหม่วะ
แม่น ปอกหน่อไม้ เดี๋ยวน้องฟางก็จะปอกหน่อไม้
มันได้ลงมาได้นอไป โอ้ย
เอาไปเอามาได้สี่หน่อหน่อใหญ่
น้อยหน่อยพอดีมันใหญ่อะ
นี่นะ
แล้วฟันปลายหน่อยมัน
เอาเมื่อต้ม
จะสิไปหาคุยเผาทางไหนว่าอยู่ไปตอนหน้า
หน่อไม้นี่มันหอม แต่มันก็จะน่าจืดแน่น้อยนึง มันจะบ่จืดไว้สำหน่อไม้
อย่าว่า
เลี้ยงน้อง อันนี้หน่อไม้ดินซุ่ม เออหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเลี้ยงน้อง
มันไปเฮ็ดของน้อย
น้องผางก็จะปอกสำนี้บางทีเมื่อย่าเราอยากต้ม แบบเป็นยอด
ลุงมาหลาย
จะประมาณนี้ มันกำลังขึ้นหลายหลายหน่อไม้นะ มันก็บ่ค่อยกิน ยายแดงเพิ่นก็บ่ค่อยกิน
มันมีแต่ขาย
ต้องผางกันโดนๆเทื่อได้มาเอาเทื่อนึงเพราะว่า หน่อไม้อยู่ใส่มันก็ออก เพราะว่าฝนตกมา
อื้อหือสองตัว
แถวแคมนาหญ้าแถวแคมนา ก็ออกแล้วหน่อไม้ก็พอได้กินอยู่ใส่อีกอย่างก็ พี่น้องเพิ่นเอามาให้ก็พอได้กิน น้องผางมาหาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นแหนงพุ่น ตั้งแต่หน่อไม้ยังบ่ทันออก
เดี๋ยวอุ้ยเอาอีแจ๊บไปมันว่าขึ้น
มาหาก็ได้เทื่อละกอบเทื่อละกำ ว่ามัน2 เดือนที่แล้วพุ่นแหละมา
มันก็ยังไม่เดี๋ยวผู้เดียวว่าแม่นต้น
เมื่อวานนี้ถามเราอะหน่อไม้อยู่นามีบ่ เราก็เลยบอกว่า มีหลายอยู่เด้ว่าซั่น ไปเอามาต้มเด้อว่าซั่นก็เลยว่าพากันมาเอา
วางห้องที่เรา
เลยคิดพ้อว่า
พอแล้วสิดันกอไฟที่
เอาต้นนั้นไปปลูกนำอยู่นา
ร่อง ดันกอไฟเขาออกเนาะเพราะเราแบบที่
นั่นน่ะหน่อไหม มันซ้ำแข้ง
อุ้ย
โอ้เสียมหักงาน
เสียมหัก เอา
นี่ได้ลูกมานอนมันใส่ได้มัน
เสียมหักว่าซั่น
ลงมาเดินออก เนี่ยได้ละ
ได้สี่หน่อ
ได้สาม
แค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้ ได้ยีดอกเนี่ย
อันนี้ได้สามอันนี้ได้สี่
กินบ่เบิด
นี่ดิ
แล้วนี่แตกไหมหมด
ยักษ์นี่มันกินนอกเขามัน
มันเราต้องเอาหน่อใหม่เด้
แม่น
หน่อเก่าแล้ว
เขา
ยังมันบ่ออก
นอนนี่คือสิเอาลำบากของหมู่ครับ
หน่อนี่เอายากกว่า ใหญ่แฮง ได้มาสี่หน่ออันนี้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้อิหยังก็พี่
น้อยไผเลี้ยง
หน่อไม้ไผ่เลี้ยง อยู่บ้านน้องขวางเพิ่นจะเอิ้นหน่อไม้เอ็น เลี้ยงน้อง ได้สี่หน่อหน่อนี้ใหญ่แฮงแค่นี้ก็พอแล้ว ไอ้มาเราก็ตัดเอา ลำไผ่เพื่อไปปลูกอยู่นา
หาโซลาร์เซลล์หน่อยๆมาติดสูบน้ำใส่คือสิคักแท้
หลอกก็หลอก
คือว่ากองนี่เป็นแต่บ่รอดเนาะลุงมาลำมันบ่เขียว
เนี่ย มันหากมันลอยดิ
ลำมันบ่อยากเขียว
เรียกเอาไปลองมึง
บ่รอดก็ปล่อยมันตาย ยานที่ถากรรมมันหลดแต่ว่ามันมีทางที่รอดหนึ่งก็คือใบมันโป่งไหมนี่
เออ นี่เหรอ
มีทางที่รอดอยู่
เสียมอ่ะ
เสียมหักเนาะงัดกว่าไว้มันว่าไงเด้อ
แม่น มันแข็งเนาะมันคือซับหน่อเด้อ
นี่มึงดู
พอไป
ฮะ
หักป้าหักกันได้เลยติ
เออ
หักครึ่งเลยไหม
เดี๋ยวหานอนน้อยๆไปปลูก่
แม ลุงมาขนาดเสียมขนาดนี้ซัวมีไรเดี๋ยวรถไถมาดันนี่ขนาดไหนวะ
<laughs>
นี่ก็ได้เนี่ย เพราะว่า ก่อนน้อยๆคือจังสิ แต่ว่าเป็นหยังมันก็แตกคือเก่า
ว่าแล้วไม่มีเด็กบอกว่ายอมมาปลูกก่อนบอกกับว่าฟัง
แม่ต่อตัวพุ่นเด้
ฮะ
นั่นตายอีหลี
บ่ยัง
เรียบร้อย ตายบ่ยัง
ตอนนี้มัดกับขุดเอาลำไผ่อยู่ เสียมจนมา
เตรียมจนหักเนาะ
เสียมจนมาฮัก ไอ้มัดเอาเสื่อมได้อยู่ว่าซั่น
เตรียมได้อยู่
เพราะมันบ่แม่นไม้มันเป็นเหล็กเลย อีอย่างก็อยู่แถวนี้ดินมันอยากแน่นหน่อยเนาะ มันก็เลย ขุดยาก
ธรรมดาเด้อนี่คือคนไทย
ว่ามันอยู่ในประเทศจีนวะจีนอยู่สิ
ยุ่งกันละ
นั่น จักหน่อยก็ได้จ้างไอ้ต้นม่านนั่นออกว่าซุ่มก่อไฟจังซี่ ไฟต่ำหินหมดเลย
นี่เอา
ไหนวะ ยุงหลายหลายเด้
ยุ่งไร
มันของแถวว่าลุงมัดมาลองงัดด้วยล่ะ
งัดดู
เอาดูขึ้นมาขึ้นเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวซับมือกันเด้อ ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ
เสียวเลยบ่เสียวเสียวมือนี่แหละ
ฮึบ
เอา
ออกแล้วครับพี่น้อง
เอ๊บ เออ
งานได้แล้วมั้ย
ได้แล้วพอดีปลูกได้สำนี่
จำพอดี
บ่ใหญ่บ่
ทำนี่แล้วเขาเอาไปปลูกนี่
น้อยพอดีปลูก ปุ่นอะไร
หาต่ออีก
ทำนี่แหละพอดีงาม ทั้งเทิงปุ่นอาจจะมีที่ต่อมา
ที่จริงมันก็ปลูกไปเลย
ได้ใช่บ่
งาน มันเป็นหากมันเขาไป นี่
อืม อืม
ปลูกไปเบิดละเพราะว่ามันน่ะ
โอ้ย งัดหาเมียอะไรเอาเลย
เอาอัน
ก็มันกันช่วงมาปลูกมันคะ
ตัดแล้ว
ไอ้เพราะว่าดินมันแน่นนี่ก็คือหักไผ่แล้วนำมาหับตัวนี้เนาะ
ลุงมัด
แม่น
มันก็เลยแน่น
เพราะว่านี่
หักไผ่กอใหญ่เห็นนะ
พอเพิ่นสิปลูกไผ่มันขาดโศก
อืม
มันขาดโศกได้ทาง
อืม
เราใช้เลยปลูกไผ่ใส่
มันก็ไปเลาะหาอีก ถ้ามันเป็นตอมันเป็นตอใหม่ๆนะไอ้
ลุงมัดนอนเนี่ยเป็นตะคือบ่เนี่ย
มันบ่เป็นตอเก่าหั่นนะ
นะ
ลุงมาเห็นแล้วมันขุดยาก
ขุดยาก นอนใหญ่โพด ขุดนะ
เสียมมันงัดบ่ได้แล้ว
เสียมก็สิบ่ไหวแล้วเสียม
คนไว้แต่เสียมบ่ไหว
ขนาดเสียมบักใหญ่แหม งัด
เสียมจนหัก นี่
นี่ก็ได้
นี่นะ เอาน้อยๆเห็นปะ
มันขึ้นได้
พูดได้ปะ ทางเทิงพี่มีอยู่ไหนทางเทิง กอสุดท้ายใช่ไหม
ลองคุกก่อนยังไงลองดู รถสิบืนออกคนละบาทนี่เอาไป นี่ลำยังไง
ขุดได้ปะ
นี่ อันเอาวิว่าปีนี้ละอ้อยอันสิแพงว่าสั่นลุงหมัด
เมียนขาว
มันยอดขาวหลายว่าสั่น
อ๋อ
เอาคือสับ
<laughs> อะไรเดี๋ยวพี่เอ้ยนี่
ผิดพลาดละ
ผิดพลาดแล้ว เอามันแตกไหม พลาด
ฮะขึ้นกกหน่อยมันกลยากกว่านี้ชั่วกกไงขนาดได้วะ
ขาด
นี่เลยคุบเดียว
เขาเอาหมกจกก็คืออยู่คนขุดได้เนาะ หมกจกฟาดใส่ฟาดใส่
ไม่ใช่ล่ำเลย
ไม่ต้องเอา
เรียนขั้นเบ็ดดีแล้ววะ เดี๋ยวเพียงหน่อยยุ่นไม่อยากเก่งมาได้ไม่ไพ่ยังสิ
ก่อนนั่นแบบไม่ได้แต่ตัวแก่เนาะ
โอเค
มันมีตัวนางแบบอ่อนพอดีพอดี
ที่จริงทำได้อัน ตัวนี้พอดี
มันเป็นผู้ใดมาทุบโอ่งกูละบาทนี่
ผมคิดเนี่ย ไอ้ผมต้องใส่ไม่ใช่ที่
แล้วก็
เยอะนอนสองนอนพ่อละ เอาเรื่องน้อยๆพ่อเด็ก
ไปเลาะหาอีกว่าซั่น
ขยายท่าน ไม่น่า ยับบุญหาทางสิได้
<laughs>
หลวงม่วงไงลงมาทุกแล้วบ่
เสียม
คิดแล้ว
ทุกแล้วพี่นอนนั่นลง
ไอ้พี่อันนี้หันหัวไว้บ่แม่งวันเลย
ไม่ได้พอ
มะม่วงแก้วขมิ้นขึ้นหลายแท้
มันดกทุกปีนะป้าพางมันปีนะมันดกกว่าหมู่เพราะว่าหญ้า
เมื่อมีดไอ้เอาหรอบ่
ฮะ
มีดไอ้
เอาแล้วคุณไว้คุณละ
เพราะว่าหญ้าน่ะอันเรา จังไหนก็เราฉีดยานั่นนี่ มันเลยดกกำจัดแมลงกำจัดนี่ อยู่กับคนทุกคน
เลือกตรงที่
ห่วย
เลือกบ่
ตัวนี้เออมันหักอยู่ตัวนี้ได้อยู่เลือกมันปะ
เลือกบ่นี่
บ่ปานได้บ่ปานได้หันยกได้
เลือกนี่นี่
งามอยู่หนอนนี่นะ
เฮ้ยได้แล้วอุ้ยโอ้ยโอ้ยมันลั่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดึงทั้งพี่ เดี๋ยวไปดึงทั้งพุ่นไปดึงทั้งพุ่นเดี๋ยว
ทางไหน
พุ่น
ก็ไปดึงทางมัน
ไป นั่นโอ้
เอ้า
พี่เอ้ย
เสียแม่ขาดแล้ว
เรียบร้อย อุ้ยดึงก็บ่ขึ้นดอกเบิ่งซ่ง อุ้ย
ได้สำเนียงอ๋อ
สิ้นสุดท้ายก็คือหักออก
นี่
เสียม ให้ดึงด้วยหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
สำเนียงพี่
ภารกิจ เขาต้อง เขียนหน้าช่องไว้แล้วล่ะ
จิกวะ
นาทีระทึกเสียม
จิกอันวะ
พังล่ะ
จิกวะ ได้ปะ
ไม่
มันได้ห่างมันติดมากเลยอยู่เลย
ครับออก โอ้
ตอนนี้เราก็ออกมาจากป่าไผ่แล้ว สรุปได้จากต้น <laughs> ได้หาหกต้นเจ็ดต้นทั้งตัวใหญ่
นี่แบกไปยังไงนะกินซุ้ง
อันนี้เราไม่ จัก
เดี๋ยวขึ้นไล่เลย
ใส่สอบ
นะ
ให้สอบ
เอาใส่สอบแล้วตัดออกอีกได้อยู่หรอ ใส่สอบไปทางหน้ารถ
มันแถมบ่ได้บวกมันขุดนี่เราไปให้เขารถว่าซั่น ว่ากินซุ้ง
เสียพี่ขุดเองเลย ดึงเองเลยงัดเองอ้าวสีดาน้อยตัวนี้
บืนเอื้อกเอื้อกเอื้อก
ตอนนี้เขาก็ย่างไปใส่รถอยู่สวนมะม่วงทางหน้าได้ปะ เสียมให้น้องถือให้ก็ได้
เอาถือได้บ่
ได้ โอ้
ได้เลยบ่
ได้อยู่
ไปพี่น้อง
ไป
เอาไปปลูกปีหน้า ปีหน้าปีไหนก็สิบ่ได้มาขอพี่ละพัด
เออ
ครับผม มาเอารถบ่แพง เอื้อกเลย
เราไปยังไงเจ้า
<laughs> จักแล้วขี่รถไปเอาสอบมาใส่ก่อนได้อยู่ได้อยู่ดอก
เนาะ
แม่นขี่รถเอาใส่สอบแล้วก็ เอาก็ไว้อยู่หน้ารถ เอาเมื่อมันใกล้คำมาใส่สอบละ
แต่อันนี้ไงเดี๋ยวไว้
เอาเมื่อบ่ได้ เพราะว่ามันนักอีลงตุ้งอัง
มาเที่ยนึงต้องเอาอีก
กินสู้
ขนาดเสียงพูดไม่อยากเขาเนาะ
จีนซุ่มสิ
เดี๋ยวมาหักน้ำขุดน้ำใหม่เนาะ
อันนี้ก็เป็นด้ามเสียมที่มันหัก
ม่วงกับดกดกดกจริง
ม่วงไหม โคตรดกเลย
ผู้ใดสนใจติดต่อมาเลยครับโลละ10 บาท
เอา
เอาขายพวก
โลละ10 บาทอ่ะสัน
ขายพร้อมให้กินพร้อม พี่น้องให้ฟรี
เดี๋ยว
ให้ซื้อ
เอาไว้หนามันทางคุณละพี่
ปุ๊บ เดี๋ยวเศร้าเมื่อยก่อน
เอาไว้หนามันทางลูกมาจะขึ้นเดี๋ยวคุณละ
<laughs>
ต้องมัด ที่มากินซุ่มมันอยากออกคล้ายๆซุ่มแบบว่าไทยบ้านนี้ มันมีหนังมันมีหยัง
เดี๋ยวต้องถ่ายอยู่นี่เด้อ ม่วงไหม ดกแท้ดกว่า ตัวอะไรที่มันสุกคาต้นมันก็เป็นหนอนเลย มันจะเป็นหนอน มะม่วงแก้วขมิ้นว่าซั่น พู้นน่ะ โคตรดกเลยแต่ละต้นไหม มะม่วงปีนี้อยู่ใส่กระดก พู้นน่ะ จับแล้วก็หล่นมาเลย เพราะว่ามันสุกแล้ว ขายก็จักสิขายจั่งใดเพราะว่าอั่น อยู่อั่น ใส่มันก็พอได้กินหั้นนะ เห็นพี่น้องเพิ่นไปเอาขายไปขายแถวตลาดก็บ่พอได้ขาย อยู่ไสมันก็มี เอาไปกินส้มเป็นตาเปรี้ยวปากว่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวส้มแข้ว เดี๋ยวสินั่งกินมะม่วงทาไอ้มาดก่อน
คุณอัพยับ
เอาศอกมาใส่
ฮะ
เอาศอกมาใส่
คุณอัพยับเลย ยับนะโอ้ย แย่แล้วนั่นเตรียมหักที่ได้เสียมไหม
คักปานยัง
นี่นะ เนาะ มาจากนองเหรอ
น้อยนี่ปะ
ในหก จากที่ยังมายังดอก
เอาไปปลูกลงเบิ่งบางทีมันติด
ติด
อ้าวมะม่วงที่มันสุกคาต้นมันเป็นแมงตัวนี้ไอ้พุ่นน่ะ
เออเนี่ย
กินบ่ได้เลยว่ะ ต้องได้เอาบ่มนะเนาะ
พี่
พุ่นน่ะนอนลงไหม
จะต้องเอาไปเสียน้ำมาจาก2 คืน
บ่เป็นกินเลย
เตรียมหลุมไว้
หอม
อันนี้นะจิ ปลูกเลยเลยเมื่อวานติดหัก
หน่อใหญ่นะเอาไปได้บ่
ไหน
เฮา
ว่าสิบ่เอาเนี่ยมัน หักมาให้
ก็ตัดแล้วก็ตัดออกมันยาวโพด
มันเป็นหยังดอก
เปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นหมกเมืองสามฤดูเป็นมา
แม่น เอาเสียมมาใส่ได้ครับ
โอเค
โอ้ยได้ลงมาถึงมีอยู่
มันว่าหยังก่อน
เก็บไปกินน้ำรถมาเถอะ
อยู่บ้านมีอยู่กินอยู่นี่แหละ
ได้ไปขึ้นญี่ปุ่นเด้อ
โอเค เดี๋ยวน้องสิไปตามนาง ได้บ่ล่ะ
ได้ ในข้างหน้ารถได้อยู่นี่ เออ
อยู่หน้ากับมีหลายอยู่พี่
เอ้ยห่างเลย
ก้องอยู่นั่นน่ะ
จังซี่เนาะ
เล่นซะพี่เปียกหมดหยอดแล้ว ไฟงอดีกว่า
<laughs>
คือมีพ่อลงมาแล้วบัด
อย่าไปพังที่ย่างไปหลัด
เตรียมหักมา <laughs> เตรียมบักแงงยังหักเดี๋ยวไปเฝ้าขึ้นนะพี่ขึ้นเครื่องก่อน
ลงมาขึ้นไปก่อนก็ได้แล้ว
ไอ้เตรียมให้กระถางเนี่ย